สวัสดีครับ ดิจิทัลบล็อกนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากห้องอาหาร Miss Siam นะครับของโรงแรมหัวช้าง Heritage กรุงเทพนะครับ ถามว่าโรงแรมหัวช้างอยู่ตรงไหนเนี่ยโรงแรมหัวช้างเนี่ยอยู่ที่ตรงข้ามกับสยามพารากอนนะครับก็ตีนสะพานหัวช้างนะครับซึ่งสะพานหัวช้างเนี่ยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสะพานเฉลิมล่า 56 นะครับถ้าเข้าไปในโรงแรมเนี่ยจะให้ความรู้สึกแตกต่างจากภายนอกโรงแรมมากเลยนะครับเหมือนเป็นโอเอซิสที่อยู่กลางเมืองเลยนะครับแล้วก็เป็นบ้านทรงไทยร่วมสมัยนะครับแล้วก็โรงแรมอันนี้มันเป็นโรงแรมในเครือของโรงแรมใบหยกนะครับ สำหรับร้านอาหารที่เราไปในวันนี้นะครับเป็นร้านอาหาร Miss Siam เนี่ยเปรียบเสมือนกับ สาวสยามนะครับซึ่งมีทั้ง รสเปรี้ยวเผ็ด หวานมันนะครับซึ่งก็ใช้ความเป็นเสน่ห์ปลายจวักในการผูกมัดครอบครัวเอาไว้นะครับ แล้วก็ จะมีอาหารที่ หาทานไม่ได้ในสมัยนี้นะครับหรือว่าเป็นอาหารที่มีทานในสมัยโบราณจริงๆแล้วก็กลับมาทำใหม่นะครับซึ่งเราหาทานได้ยากในสมัยนี้ สำหรับวันนี้อาหารที่เราทานก็มีอาหารรวมฮิตของร้าน Miss Siam เนี่ยนะครับก็อย่างเช่นนะครับของว่างรวมสาวสยามนะครับ ในของว่างรวมสาวสยามก็จะมีประทัดลมนะครับประทัดลมมันคล้ายๆปอเปี๊ยะนะครับแล้วก็มีค้างคาวเผือกค้างคาวเผือกนี่ก็เป็นเผือกซึ่งห่อเป็นรูปค้างคาวนะครับ แล้วก็มีหมูย่างใบชะพลูนะครับ มีหมี่ขยุ่ม มีกุ้งสดิ้งนะครับ สำหรับอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ทานก็เป็นชุดน้ำชายามบ่ายนะครับสีตองนะครับซึ่งปกติถ้าเป็นน้ำชายามบ่ายของโรงแรมอื่นก็จะเห็นเป็นชั้นๆนะครับเป็นเหมือนกับเป็นเหล็กมาวางเป็นชั้นๆเหมือนปิ่นโตอย่างนั้นนะครับแล้วก็อาหารมีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานมาวางอยู่ด้วยกันนะครับแต่สำหรับชุดน้ำชายามบ่ายสีตองเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของแบบไทยๆนะครับมีมาชั้นเดียวนะครับ แล้วก็มาเสิร์ฟพร้อมกับชาวิททัชของอังกฤษนะครับก็สำหรับ2ท่านมาทานกันได้ยามบ่ายนะครับ สำหรับโรงแรม Heritage หัวช้าง Heritage แล้วก็ร้านอาหาร Miss Siam เนี่ยจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นของดีที่ซ่อนอยู่ใน กลางใจเมืองเลยนะครับคือเราไม่คิดว่าจะมี สถานที่แบบนี้อยู่กลางใจเมืองนะครับแล้วก็เหมาะที่จะพาเพื่อนๆชาวต่างชาติที่มาเที่ยวแถวนั้นเดินเที่ยวห้างแล้วก็สามารถไป พักที่โรงแรมหัวช้าง Heritage ก็ได้นะครับหรือว่าจะไปทานอาหารที่โรงแรม Miss Siam เฉยๆก็คิดว่าชาวต่างชาติน่าจะชอบมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับ